ครับก็สวัสดีนะครับ เจอกับกำพลไบค์นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ YouTube กำพลไบค์นะครับก็วันนี้นำรถบ้านมาให้ชมนะครับเป็น Honda New Wave นะครับคันนี้ เป็นบ้านๆเลยนะครับคือตกลงซื้อขายแล้วนะครับเจ้าของกลับไปแล้วนะครับเรียบร้อย ก็จะเดิมๆเลยนะครับทรงนี้ หาค่อนข้างยากเลยนะครับ ทะเบียน1ขอไข่ถอถุงกรุงเทพ8051นะครับ ใครอยากได้รถ Honda Wave แบบบ้านนะฮะ ใหม่ๆนะครับเดิมๆทรงถือว่า สวยมากนะครับเอาไว้จ่ายตลาดนะ ตัวนี้ปี 2019 นะครับเป็นสตาร์ทมือนะฮะ ดูรายละเอียดรอบรถเลยนะครับทุกอย่างคงเดิมหมด ค่อนข้างที่จะสะอาดตานะครับ มาดูที่เลขไมล์นะครับ 38,700 โลนะครับก็ถือว่าใช้งานไม่มากนะครับ ระบบเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลย นี่ครับนิ่มๆนะฮะนี่ รถใหม่นะฮะดูยังไงก็ สบายตานะฮะสะอาดตาน่าใช้ครับ สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านอยากจะได้รถไว้จ่ายตลาดก็นำเสนอนะครับ กำพลไบค์ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Honda Wave New ตัวนี้นะฮะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะดูที่คลิป วิดีโอแล้วสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้เดี๋ยวรายละเอียดลงไว้ที่ ช่อง YouTube หรือที่หน้า Facebook นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ